ตอน
นี่ ไม่อยากเดาเลย <sighs> น่ากลัวทุกคน
ตอนนี้ไม่อยู่อ่ะ
ทัลลี่ไม่อยู่อ่ะไม่เป็นไร เอานี่กัน อันนี้ก็ได้ก่อน นี่ก็ได้ก่อน นี่ก็ได้ก่อนได้ปะ
มีอันเนี้ยที่เป็นโพลไปก่อนได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้ อันนี้เหมือนหักแล้วเลยอ่ะ
ใช่ปะ อันนี้ไม่เลิศละอันนี้
ไม่มีไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่เลิศเอาทิ้ง
ได้ อันนี้มองไม่เห็นละ
นี่มองไม่เห็นละ มาเฮ้ยตื่นเต้นนะพี่
อันนี้คือ <laughs> น่ากลัวจัง
ตื่นเต้นจังเลย
อัน นี้คือห่อมาปะ
ไม่ห่อด้วย
ไม่ห่อด้วยเหรอ
เห็นเลย
ขอคลำ
ฮะ เอาคำแบบไหน
จักรจี้อะ
หลับตาหลับตา
หลับอยู่หลับอยู่
เอ้ยเอาขาข้าวเอา
เชีย
ขาข้าว
คำ
อ่ะค่อยๆข้าวพี่ค่อยๆข้าว
ค่อยๆคำ แป๊บนึงนะขอดูก่อน สีมีไก่มาด้วยเหรอ
มีไก่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เปิดมาเป็นหนังสือผา
เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ
แค่นี้
เอาแค่นี้พอ
เอ้ย
อันนี้ถูกปะ
อันนี้ไม่ควรอยู่อันนี้ไม่ควร
อันนี้ไม่ควรอยู่ใช่ไหม
อันนี้ผมเก็บไว้เอง
โอเคโอเค
ไปดูข้างในพี่ไปดูข้างในดีกว่า
อ๋อนั่นคือไม่ได้สองอันเลย
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวสองอันเลยเหรอ
อันนี้ไม่เกี่ยว อยู่ในมา
น่ากลัวมากเลย นี่นะครับทุกคน
หลับตา
นี่หลับอยู่ไม่มีละเฮ้ยเริ่มเจอลายแล้วเริ่มเจอลายแล้วเริ่มเจอลายแล้ว อันนี้ด้านหน้าหรือด้านนี้วะ เหมือนถ้าเกิดกล่องนะ
อ่ะ
ถ้ากล่องนะ
กล่องเลย
คิดว่าตัว C
ใช่เหรอ
กล่องคิดว่าตัว C ขึ้นก่อน ใช่บอกว่า <laughs> เลือกทรง
มองดาว
ดูเป็นไปได้ เป็นประมาณนี้ แล้วก็การมัด
ประมาณนี้
โบของเขามาเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ตัว C
คุ้นเคย
แบรนด์ตัว C
คุ้นเคย
คิดว่าใช่
เฮ้ย
ดูเซียนไหม
ดู
เซียนไหม
เซียน
ลืมตามานี่หน้าแตกไม่รู้เลย นี่เรียกว่าคิดว่าแบรนด์ตัว C
สรุปเป็นตัว O
โอเลน
อมก
อมก
เป็นนาฬิกา
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อโอเมก้า
เฮ้ยลองเปิดดู จูบ
เฮ้ยคืออะไร
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็นถุงอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้คืออยู่ข้างในนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ แม่ ไม่จะไปเอา
แม่
ใส่คอ
แม่
แม่
โอ้ย
เออเอ
อันนี้นี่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 เอ้ย
้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เอานี่มานี่มาผมบอกเอามาให้ก่อนเออเดี๋ยวมันจะ อันนี้เอาเออเดี๋ยวมันก็กระจุยกระจุย
เดี๋ยวมันจะกระจุยกระจายเหรอ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากนี่นี่นี่อันนี้ของขวัญวันเกิดจากน้องบาสนะครับ
ความวันเกิด
นี่เพิ่งให้ที่นี่ที่แรกเลยฮะ
ใช่
มันคืออยู่ต้องอยู่มุมนี้ถูกปะ
ประมาณนั้นพี่
ประมาณนี้ประมาณนี้
นี่เอาเดี๋ยวใกล้กล้องกว่านี้พี่ใกล้กล้องกว่านี้
ก็ได้
เออ
ไป
อันนี้ไม่เห็นละ
เอาไม่เห็นแล้วเหรออยู่ไหน
อันนี้ประมาณนี้อันนี้เห็นเลย
นี่
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยนะ
ใส่เลยแล้วเดี๋ยวลืมตาขึ้นมาปุ๊บหล่อเลย
หล่อเลย
หล่อเลยอ่ะ
อันนี้ถอดยังอ่ะ
อันนี้อ่ะถอดละอ่ะ
โอเค ได้สบายละ
ระวังหล่นระวังหล่น
ไม่มีอ่ะ
เราเซียนอยู่แล้ว
แน่นอน อยู่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ตึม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 
อ่ะ เลยเอาตึงอ่ะ
ฮึบฮึบ จริงเหรอมันห้อยสองอันอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยไม่อยากลืมตาเลย
เราลองเปิดมาดูนึง
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นหรือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแม่กุญแจ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอตัวโซเล็กอะ
ใช่ <laughs> ตัวเล็ก
โซเล็ก
แม่กุญแจ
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 หรือคือแม่กุญแจ
ใช่ยี่ห้อโซเล็กด้วยไปดูด้วย
ยี่ห้อโซ
อ่ะลองเปิดดูพึ่งอย่า
เปิดปึ้ง อุ้ยถูกด้วยอ่ะไม่เชื่อ
ถู ก เอา
เก่งอ่ะโอ้ย
ช่วงนี้เห็นกำลังชอบไง
เป็นแม่กุญแจจริงด้วยเอ้ยเก๋อ่ะ
แม่กุญแจแล้วก็จะมีอันนี้หลุดออกมาพี่
เอาหลุดแล้วทำไงต้องใส่เข้าไปเหรอ
ใช่ ไม่ต้องใส่หรอกพี่มันเป็นดีไซน์เขาทำอย่างนี้
อ๋อเหรอแล้วมันเข้าไปได้ปะ
เข้าแล้วอาจจะไม่ออกมา เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเข้ามันตัววันเวตัววันเว
ตัววันเวอ่ะตัววันเว
ตัววันเว
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
รู้ป่ะพี่เลือกยากนะ
เจ็บเลือกของขวัญให้ยากใช่ไหม
เลือกของขวัญให้แบบ
จริงเฮ้ยทำไมมันกระดึบได้อ่ะมัน
มัน
หรือว่านี่คือ หรือกูใส่ซ้อนกัน
ไม่พี่อันนี้มัน
หรือว่ากูใส่ผิด
ไหนอะ จะถูกแล้ว
แล้วทำไมอันนี้มีสองเส้นนะ
มันเป็นดีซุย
อันนี้สวยมั่นใจเปล่า
ดีซุยจริงๆดีซุยดีซุย
แน่ใจเหรอ จริงเหรอ
หรือเปล่าวะ เอาออกมาดู
ขอดูฮะขอดูก่อน ขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน
แต่เหมือนมันจะซ้อนนะพี่ที่ผมดูเห็นไหมมันซ้อน
จริงเหรอ เออว่ะ
มันเป็นซ้อนพี่เห็นไหม
เออว่ะ
อันนี้เป็นคู่ ใช่ข้างหนึ่งมันเป็นซ้อนข้างหนึ่งมันเป็นเส้นเดียวที่ผมเห็นนะ
หรือว่ามันขยายยืดยาวได้
เผื่อเอาไป
ไม่นะ
ถูกแล้วพี่เป็นอย่างนี้
เอาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นแบบ
นี่นะครับ ขอบคุณครับผม
ผมว่า เป็นสิ่งที่หาแบบเลือกซื้อยากนะของขวัญให้อ่ะ
จริง
ตอนแรกจะให้เลยป่ะพระ แต่ไม่
ขอบคุณที่ไม่ใช่ป่า คือรู้นะ ว่ามันดีอ่ะ
ดี
แต่คงไม่ได้ใช้จริงๆ
ใช่ ก็เลยลองหาอะไรที่แบบน่าจะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ชอบ ตบมือทุกคน
ขอบคุณครับผมคราวนี้คอเราก็ไม่ใช่ของเราต่อไป อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากสวย
แล้วเห็นพี่ซื้อสร้อยไหมผมก็อ่ะงั้นพี่ก็ต้องมีบ้างแล้วแหละ
อ่า เออ
เผื่อไปออกงงอ่ะแล้วแบบกลัวไม่อยากซื้อให้มันแบบ เอิกเกริกอ่ะ
เออกระเริกด้วย
แต่อันนี้ก็แอบเอิกเกริกเบาๆแต่
จริงเหรอทำไมเขาเออกระเริกยังไงอ่ะ
ผมว่ามันก็ใส่ได้แบบหลายโอกาส
ใส่ได้ใส่ได้
แบบดู clean clean อยู่
ใส่ ประจำวันได้เลย
พยายามหาอะไร clean clean ไงแต่ว่ากลัวจะนิ่งไปบางทีอ่ะ
ได้ อ่า
ก็เลยมีอันนี้สักหน่อยแล้วกัน
อ่า
ล็อกไว้หน่อยเอาไว้ขอบคุณครับพี่แม็กขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณเกิดนะครับผมนี่ได้แล้วนะฮะ
อวยพรวันเกิดขอให้พี่แม็กมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็ขอให้เจอ ทุกคนรอบตัวที่น่ารักแล้วก็รักพี่แม็กแบบนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็
สาธุ
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นครับ ตลอดไปครับผมเย
สา
้
ธุ
สาธุพอพี่ราบรื่นผมก็จะไปด้วย
ขอบคุณครับ แน่นอนก็ราบรื่นไปด้วยกันดิวะ
<laughs> ขอไปด้วยขอสไลด์ไปด้วย
ขอสไลด์ไปด้วย
ไปด้วย
คือเดี๋ยวนี้ไม่อวยพรแล้วนะว่าขอให้เขาเรียกว่าอะไรนะขอให้สิ่งไม่ดีออกไป หายหมดเลย
หายหมดเลยผมว่ากลัวผมจะหลุดไป
โอ้ขอให้สิ่งไม่ดีออกไป
โอ้ไม่เหลือใครเลยทีนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากถูกใจขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่แม็ก โอเค นั่นแหละนั่นแหละมันมีหลายคนถามว่าให้หรือยังก็คือเอาจริง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็คือไม่ให้เลย
เซอร์ไพรส์ใช่ก็ไม่ให้มานานแล้ว จนมาถึงวันนี้
เลย ครับไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้เจอกัน
ใช่เพิ่งกลับมาไง
เออ
กลับมาก็ได้แล้วประมาณนี้แหละ
ได้ครับ จริงจริง
เฮ้ยทุกคนเห็นไปพร้อมๆกันเลยนะเนี่ย
จริงนี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
พี่แม็กยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เคยเห็น
จริงๆพี่แม็กยังไม่เคยเห็น <coughs> คนที่เห็นมีแค่ผมกับเจ๊สองคนแค่นั้นแหละว่าแนวร่วมมีแค่นี้
เจ๊
<laughs> ที่เหลือไม่มีแล้วแนวร่วม
อ๋อ
<coughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวก็วันนี้มาหายคิดถึงอะเนาะก็เดี๋ยวไว้หาโอกาสมาใหม่นะครับผม แน่เอ้ยเอาให้มันหล่อหน่อยพี่ <laughs> เอ้ยโอ้โห
คือตอนแรกซิริบอกจะเข้าบอกกูไม่เข้าแล้ว เจอท่านี้ไป
เรียบร้อยเลยโอเคทุกคนไปก่อนนะ
ได้ครับผมขอบคุณมากนะทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณที่มาดูกันใช่
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คิดถึงมากคิดถึงมากจริง
ใช่ใช่เฮ้ยจริงๆผมมีอีกอย่างหนึ่งพี่
เฮ้ย อันนี้นะอันนี้กลัวกว่าเดิมอีก
รอแป๊บนึง ไม่ใช่พระพี่
โอเค โอเคสบายใจละ
อันนี้จริงซื้อมาไว้นานแล้ว แต่ว่า
รุนแล้วเนี่ยตอนนี้รุนแล้วเนี่ย
ซื้อมาไว้นานนานแล้วเพราะว่า
ชาเขียวได้แล้วครับชาเขียวได้แล้ว
ไปเดินเล่น
ไปเดินเล่นนะไปเดินเล่น
แล้ว ก็เห็น <coughs> ก็เลยให้วันนี้เลยละกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ เชีย
ไปเดินเล่นมันเป็นงานฝีมือพี่อันเนี้ยใช่เป็นงานฝีมือ
จริงเหรอ อันนี้คือเขาทำเองเหรอหรือว่าหรือ
ใช่เขาเหมือนแบบมาทำเองใช่เป็นงานฝีมือ
แต่มันคือปริ้นไปหรือว่าไม่ใช่
ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเหมือนหล่อข้างหน้ามันเป็นงานฝีมือเลยพี่
อืม
<coughs> ใช่ ชี
ขอบคุณนะครับ
พอพี่ไม่ซื้ออะไรอย่างงี้แล้วผมรู้ <laughs> ใช่ใช่
มันวินเทจเกินไปหน่อย แต่ว่าชอบ Star Wars ไง
ใช่รู้ว่าพี่ชอบ Star Wars เห็นผ่านปุ๊บก็เลยแบบอ่ะซื้อเก็บไว้หน่อย
ขอบคุณมากนี่
สวยนะชอบสวยดี โอเคทุกคนเฮ้ยโหมีคนกาแล็กซี่ให้ Star Wars นะฮะ
ให้ Star Wars
ครับพี่โอเคทุกคน
ได้แบตจะหมดละตอนเนี้ย
ใช่แบตจะหมดแล้วลาไปก่อนนะฮะ
ใช่มาไปทีหลังครับผม
มาไปทีหลังเฮ้ยอะไรใครปลูกอะไร
ถูกไหม
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับผมไว้โอกาสหน้าเจอกันอีก
บ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยครับเจอกัน
ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยครับ
1 2 3เฮ้ยเราโพสสัก2รูป